PCCCAR รถสวย ไลน์แอด แอท พีซีซีคาร์
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับจอม อาร์ พี ซี ซี นะครับสำหรับวันนี้ทุกคนผมจะพาทุกคนมารีวิวกับรถ SUV ห้า ที่นั่งนะครับเป็นรถสไตล์ยุโรปเลยก็ว่าได้เนาะกับเจ้า MG HS ตัว หนึ่งจุดห้า Sunroof คันนี้ของเราทุกคนเป็นตัว X นะครับซึ่งรถคันนี้ทุกคนเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพสวยๆสีดำสวยๆแบบนี้เลยทุกคนใครที่กำลังชื่นชอบอยากหารถสไตล์ครอบครัวอยู่เอาไว้ไปใช้ใช้งานทุกคนที่ประหยัดน้ำมันหน่อยเนาะวิ่งไปต่างจังหวัดได้นะครับที่สำคัญออปชั่นต้องแน่นนะครับต้องมาดูเจ้า MG HS ตัว หนึ่งจุดห้า X Sunroof คันนี้ของเราเลยทุกคนบอกเลยนะครับว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนที่สำคัญนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษทุกคนซื้อรถกับทางเรานะครับ MG ทุกคันผมแถมให้ทุกคนฟรีๆเลยนะครับประกันเครื่องเกียร์นะครับสองปีนานถึง เจ็ดหมื่น กิโลนะครับทุกคนโอเคมาดูในส่วนของตัวเจ้า MG HS คันนี้กันดีกว่าจะมีออปชั่นอะไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับจากตัวด้านหน้าเลยนะครับดีไซน์ด้านหน้าของเจ้า MG HS คันนี้กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมเป็นตัวรังผึ้งแบบนี้สวยๆเลยนะครับซึ่งในส่วนของตัวไฟด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ projector lens มีส่วนตัวไฟ daytime running light มาให้สวยๆแบบนี้เลยซึ่งในส่วนของตัวไฟหน้าก็ดีไซน์เหมือนรถยุโรป บี เอ็ม มากนะถัดลงมามีตัวไฟตัดหมอกมาให้นะครับสวยๆเลยเนาะนี่ ซึ่งในส่วนของตัวล้อแม็กก็ดีไซน์เหมือนสไตล์รถยุโรปเลยทุกคนเป็นลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยนะซึ่งในส่วนของตัวขนาดล้อแม็กก็คือ อาร์ สิบแปด นะครับอันนี้ตัวยางอยู่ที่ สองสามห้าทับห้าสิบ นะครับ อาร์ สิบแปด โอเคถัดขึ้นมาในส่วนของตัวกระจกพับข้างกันบ้างนี่กระจกพับข้างเราจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถมีตัวไฟเลี้ยวมาให้นะครับที่สำคัญเจ้า MG คันนี้ยังมีกล้องมาให้อีกด้วยเนาะซึ่งกล้องก็เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับนี่ที่สำคัญทุกคนเวลาเปิดล็อกรถอะไรอย่างเงี้ยจะมีในส่วนของตัว Welcome Light ด้วยนะเจ้า MG HS คันนี้สไตล์ยุโรปสุดๆเลยนะครับโอเคในส่วนของตัวกระจับที่จับประตูบ้างเนาะคนในส่วนของตัวจับประตูก็จะเป็นจับประตูแบบโครเมียมนะครับมีตัวระบบ Smart Keyless Entry มาให้เนาะแบบนี้เลย ดีไซน์สวยงามนะครับรถ SUV นะครับสไตล์ออกยุโรปเลยนะครับดีไซน์เหมือนรถยุโรปแท้ๆเลยนะนี่นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวด้านท้ายทุกคนก็จะเป็นรถสไตล์ SUV แบบนี้เนาะมีตัวสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับไฟเบรกตัวที่สามมีมาให้เนาะไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับมีส่วนตัวระบบ safety ความปลอดภัยเป็นเซนเซอร์ด้านท้ายเนาะมีมาให้อยู่นี่นะครับสี่จุดนะ อ่ะ ประมาณนี้ทุกคนซึ่งในส่วนของตัวการเปิดฝากระโปรงท้ายจะเป็นไฟฟ้าแล้วนะเจ้า MG HS คันนี้นะครับนี่ แม้แบบนี้เลย ถือว่าสวยงามนะครับทำมาได้อย่างดีทุกคนนี่แล้วก็มีในส่วนของตัวอาที่บังแดดเนาะแบบนี้นะครับพับเก็บได้ นี่ โอเค นี่นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระก็สามารถใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะ กว้างมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยังสามารถพับเบาะได้ หกสิบ สี่สิบ อีกด้วยนะเจ้า MG HS คันนี้ของเรานะครับ นี่ นี่ก็แบ่งช่องใส่ของอะไรอย่างนี้ได้นะครับ มีตัวยางอะไหล่มาให้นะอันนี้ โอเคเลยนะครับ รถ MG HS คันนี้ของเรา ครับ ใครที่ชื่นชอบรถที่มีอ่าออปชันแน่นๆนะครับ ดีไซน์จัดเต็มราคาถูกๆนะครับ ไม่แพงเกินไปนะทุกคน เจ้า MG คันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ ดีไซน์ให้มาจัดเต็มมากเนาะ แล้วก็ออปชันก็คือแน่นมากเลยนะครับ ถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในส่วนของตัวภายในตัวรถนะครับ แล้วก็ออปชันภายในตัวรถดีไซน์ภายในตัวรถเป็นยังไง ผมบอกเลยทุกคนว่าว้าวอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราตามมารับชมกันเลยครับ ไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถเนาะของเจ้า MG HS ตัว หนึ่งจุด ห้า X SUNROOF คันนี้ของเรา ผมบอกเลยนะครับว่าดีไซน์รถคันนี้เหมือนรถยุโรปอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวดีไซน์ตัวเบาะตัวคอนโซลนะครับ สีแดงดำสวยๆแบบนี้ทุกคน ดีไซน์รถยุโรปสุดๆนะครับ และในส่วนของตัวเบาะทุกคนดูเห็นไหมนี่นะครับดีไซน์เบาะคือเหมือนรถยุโรปมากสวยงามมากนะครับเบาะโคตรสวยทุกคนอันนี้นะครับ MG HS คันนี้ของเรา ซึ่งในส่วนของตัวออปชันผมบอกเลยว่าก็ไม่แพ้กับตัวดีไซน์เลยนะครับ เพราะว่าออปชันให้มาจัดเต็มมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวระบบ push start นะครับสตาร์ทรถได้แบบนี้เลย นี่ แบบนี้นะครับอ่ะปิดเสียงให้ปึ๊บแบบนี้เลย ซึ่งในส่วนของตัวออปชันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยเนาะเริ่มจากตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลย นี่ในตัวปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ อันนี้ก็สามารถเล่นในส่วนของตัวหน้าปัดได้เนาะ นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์เป็นยังไงนี่นะครับ เป็นหน้าปัดดิจิตอลแบบนี้เลยเนาะ นี่ซึ่งในส่วนของตัวเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ สวยๆเลยเนาะ มีในส่วนของตัวระบบโหมดสปอร์ตมาให้จากตรงแป้นเลยเห็นไหม กดปุ๊บนะครับก็เป็นโหมดสปอร์ตเลยนะครับ นี่เลขตรงหน้าปัดเห็นไหม สีแดงสวยๆอย่างนี้เลย ปึ๊บปึ๊บนี่เปลี่ยนมาโอเคมีส่วนระบบ Paddle Shift มาให้นะครับ จากล่างหลังแป้นพวงมาลัยเนาะเห็นไหม นี่นะครับ Paddle Shift ก็มีมาให้นะครับ ถือว่าออปชันคือจัดเต็มเลยนะในโหมดการขับขี่นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยก็ยังสามารถปรับได้อยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ทิศทางนะทุกคนตัวพวงมาลัยนะครับ ปรับได้สี่ทิศทางเลย ปรับไปเข้ากับการขับขี่ของคนได้เนาะนี่นะครับ บอกว่าเป็นปรับไฟฟ้าหน้านี้นะครับออปชันจัดเต็มมากนะ โอเค ถัดมาดูในส่วนของตัวจอกันบ้างทุกคนนี่คือจอทัชสกรีนของเขานะครับ เป็นจอใหญ่ ๆ เลยเนาะก็รองรับในส่วนของตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ อันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ที่สำคัญก็ทำได้หลาย ๆ อย่างเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการอ่านข่าวนะครับไลฟ์สไตล์มีอะไรบ้างนี่เห็นไหมดูข่าวได้ด้วย หาข่าวอ่านได้นะครับตอนขับรถเห็นไหมนี่มีข่าวให้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวออปชันหนึ่งที่ผมคิดว่ามันว้าวมาก ๆ เลยเนาะสำหรับเจ้า MG คันนี้ก็คือในส่วนของตัวไฟนะครับ อันนี้คือสามารถเปิดไฟได้ด้วยนะครับ เหมือนรถเบนซ์เลยทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู ปึ๊บเข้าไปที่ตั้งค่ารถยนต์ นี่ไฟแอนแนนนะนี่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมทุกคนจะมีไฟขึ้นเลยนะนี่อันนี้ เห็นไหมปึ๊บนี่ไฟสีฟ้าๆสวยๆแบบนี้เห็นไหม ซึ่งในส่วนของตัวไฟเนี่ยมันยังสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตามใจชอบของเราเลยเนาะเห็นไหมเราก็ปรับสีได้เลยนะครับ นี่ปรับได้ไปนะเป็นสีเขียวนี่สีเขียวอย่างนี้ ยีบสีเขียว เห็นไหม ปรับเป็นสีอื่นอ่ะสีชมพู ปรับไปทุกสีนะครับ เจ้า MG HS คันนี้ก็คือเหมือนรถเบนซ์เลยนะครับ นี่คือดีไซน์เหมือนรถยุโรปสุดๆนะ ผมว้าวมากเลยนะ เจ้า MG HS คันนี้มีมาให้นะครับ ถือว่าสุดยอดทุกคนในส่วนของตัวกล้อง กล้องก็เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้เห็นไหมมีกล้อง สามร้อยหกสิบ ให้แบบนี้เลยเป็นไง รถยุโรปทุกคนอันเนี้ย นี่นะครับเห็นไหมเซ็นเซอร์ต่างๆ มีให้ครบเลยนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเป็นแบบสามมิติด้วยนะอันนี้นะครับ โอเคเลยออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะผมชอบมากนะอ่ะลงมาในส่วนของตัวแอร์บ้างนี่คือในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับไอตัวอ่าเขาเรียกว่าตัวควบคุมฟังก์ชันของเขานะทุกคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้เลย เข้าจากหน้าจอ home นะครับนี่นะครับ ดูได้หมดเลยนะครับ ตั้งค่ารถยนต์เนาะอันนี้อุณหภูมินะครับ ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามแบบนี้เลยเห็นไหม นะครับลดได้ ใจชอบนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ touch screen นะครับอันนี้ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวใครจะ auto ก็ได้นะกด auto ก็ auto ให้เราเอง โอเค ถัดลงมานะครับในส่วนของตัวเกียร์กันบ้างทุกคน นี่ก็คือในส่วนของลักษณะหน้าตาตัวเกียร์ของเจ้า MG HS คันนี้ของเรานะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้เนาะอันนี้รองรับในส่วนของตัวระบบ Tiptronic นะครับ สามารถบวกลบได้นะครับจากตัวเกียร์เลยเนาะ แบบนี้นะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังก็มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังขึ้นมาให้แบบนี้เลยเนาะ โอเค โหมดการขับขี่นะครับต่างๆ มีอยู่ในฝั่งนี้เลยเนาะกล้องสามร้อยหกสิบกดตรงนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้จากตรงนี้เลย เนาะ Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับ ตรงนี้ โอเค ทางลงลาดชันนะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ทุกคน ออปชั่นจัดเต็มมีให้ครบนะครับ นี่ หรือแม้แต่กระทั่งเปิดประตูเอ่อเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับด้วยการกดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ โอเค ที่สำคัญหนึ่งทุกคนของเจ้า MG HS คันนี้ที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือเจ้า Panoramic Sunroof นะครับ อันนี้มีมาให้นะครับแบบนี้เลย เห็นไหมไปซันรูฟยาวๆ สวยๆ แบบนี้เลยทุกคน เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับก็ให้feeling ที่การขับขี่ที่ดีเยี่ยมเลยเนาะเห็นไหมมันยาวได้ถึงข้างหลังขนาดนั้นนะทุกคนเป็น Panoramic Sunroof แบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับ เจ้า MG HS คันนี้ของเรานะ ออปชั่นบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับ จัดหนักจัดเต็มรถยุโรปทุกคนในราคาที่ไม่ถึงล้านนะครับ อันนี้บอกเลยว่าสุดยอดนะครับ ถัดไปเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในส่วนของตัว ห้องผู้โดยสารนะของเจ้า MG HS คันนี้ของเราว่าจะนั่งกว้างนั่งสบายขนาดไหนนะครับดีไซน์ในส่วนตัวห้องผู้โดยสารเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามมารับชมกันเลยครับไปดูกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะของเจ้า MG HS คันนี้ของเราก็บอกเลยนะว่าในส่วนของตัวดีไซน์เหมือนรถยุโรปมากเลยนะครับไอตัว HS คันนี้เหมือนรถยุโรปสุดๆเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบาะสีแดงดำสวยๆแบบนี้นะครับนี่มีลำโพงมาให้จากตรงนั้นจากประตูแบบนี้เลยเห็นไหมลำโพงมีมาให้นะครับแบบนี้เลยนะ กระจกก็เป็นกระจกออโต้ทั้งสี่บานเลยนะอันนี้นะครับ นะเปิดปิดกระจกได้แบบนี้เลยที่สำคัญนะครับนี่เราที่พักแขนพร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำนะครับอันนี้แบบนี้นะครับ ดีไซน์รถยุโรปสุดๆทุกคนแถมที่สำคัญซ่อนเงินเมียได้ด้วย นี่มีที่ซ่อนเงินด้วยนะเห็นไหมสวยงามเลยนะครับ MG HS คันนี้ออปชั่นแบบว่าจัดเต็มนะครับแอร์ตอนหลังมีมาให้นะครับตัวที่ใส่ ยู เอส บี ชาร์จแบตนะครับก็มีมาให้เนาะอันนี้ ที่สำคัญ MG HS คันนี้ยังรองรับในส่วนของตัวระบบ iSmart ด้วยนะสามารถสั่งเจ้า MG คันนี้ปิดซันรูฟเปิดกระจกหาแผนที่ต่างๆได้เพียงแค่เราพูดว่า Hello เอ็ม จี ปิดซันรูฟ นี่เป็นไง เราก็สามารถสั่งการเจ้า MG คันนี้ได้นะครับเห็นไหมเป็นระบบ iSmart ของ MG เขานะครับก็คือดีไซน์รถยุโรปออปชั่นเทคโนโลยีก้าวไกลนำไปหมดเลยนะทุกคนออปชั่นรถคันนี้คือจัดแบบจัดเต็มนะครับนี่ในราคาที่ไม่ถึงล้านทุกคนเจ้า MG คันนี้คือทำมาให้อย่างดีเยี่ยมถัดไปนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า MG คันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราตามมารับชมกันเลยครับไปดูกันซึ่งทีนี้นะครับเดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า MG HS คันนี้ของเรานะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้เนาะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะนี่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับซึ่งรถนะครับทางเราทุกคนอาจจะเป็นปีคาเซ็นเตอร์นะครับรับประกันให้เลยว่าไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการพลิกคว่ำไฟไหม้เลยอย่างเด็ดขาดเนาะระบบสัญญาซื้อขายนะครับวันนี้ซึ่งที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับทางเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษทุกคนซื้อรถ MG กับเรานะครับแถมฟรีไปเลยประกันเครื่องเกียร์สองปีนานถึง เจ็ดหมื่น กิโลนะครับและใครนะครับที่สนใจเจ้า MG HS คันนี้นะครับผมบอกเลยทุกคนว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ที่สำคัญแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งไปให้เลยนะครับใครสนใจเราติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับฝากทุกคนด้วยเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะและคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับแล้วรุ่นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามกันให้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ